ท่านประธานสภาที่เคารพครับผมนายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร อดีตพรรคอนาคตใหม่ปัจจุบันเปลี่ยนมาเป็นพรรคก้าวไกลเขตบางแคกรุงเทพมหานครครับ วันนี้ ผมจะขอใช้เวลาประมาณยี่สิบห้านาทีครับ เพื่ออภิปรายเกี่ยวกับพระราชกำหนดว่าด้วยการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือที่เรียกกันสั้นๆว่าพรก.ประชุมออนไลน์นั่นเองขอสไลด์ขึ้นด้วยครับ ก่อนเข้าเนื้อหาสาระการอภิปรายในครั้งนี้ ผมรู้สึกเสียดายเล็กน้อยครับที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้อยู่ในห้องประชุมแห่งนี้แล้วหวังว่าท่านยังคงรับฟังข้อมูลอยู่ด้านหลังบัลลังก์เพราะมีหลายข้อความในวันนี้ที่ผมอยากจะสื่อสารถึงท่านโดยตรงครับ ผมอยากจะชี้แจงเพื่อนสมาชิกและประชาชนที่กำลังรับฟังอยู่ทางบ้านก่อนครับว่า พวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลทุกคนรวมถึงพรรคร่วมฝ่ายค้านครับ พวกเราเห็นด้วยที่ว่าประเทศไทยควรจะต้องมีกฎหมายผมใช้คำว่ากฎหมายนะครับว่าด้วยการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมาบังคับใช้ แต่จากกระบวนการในการตรากฎหมายฉบับนี้ขึ้นมาครับที่เรียกว่าพระราชกำหนด ที่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราเห็นว่าไม่ถูกต้อง จึงเป็นที่มาครับที่วันนี้พวกเราพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่สามารถสนับสนุนพระราชกำหนดฉบับนี้ได้ครับ ผมจะขอใช้เวลาสภาเพียงสักครู่ เพื่อทำความเข้าใจกับประชาชนทางบ้านก่อนครับว่าพระราชกำหนดและพระราชบัญญัติต่างกันอย่างไร ตามหลักการแบ่งแยกอำนาจในระบอบประชาธิปไตยครับรัฐธรรมนูญได้มีการแบ่งแยกอำนาจไว้สามฝ่ายนั่นก็คือฝ่ายบริหารหรือรัฐบาล มีอำนาจในการบริหารประเทศโดยใช้กฎหมายที่ฝ่ายนิติบัญญัติได้บัญญัติขึ้น ฝ่ายที่สองคือฝ่ายนิติบัญญัติครับหรือรัฐสภาของเรานี่เองมีอำนาจในการตราพิจารณาหรือแก้ไขกฎหมายขึ้นมาบังคับใช้ และฝ่ายที่สามคือฝ่ายตุลาการหรือศาลครับมีอำนาจในการตัดสินคดีความโดยใช้การตีความกฎหมายตามที่ฝ่ายนิติบัญญัติได้บัญญัติขึ้น ซึ่งกระบวนการในการตรากฎหมายปกติจากหลักการแบ่งแยกอำนาจที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ กฎหมายปกติจะต้องผ่านรัฐสภาครับและกฎหมายแบบนี้จะเรียกว่าพระราชบัญญัติ อย่างไรก็ตามครับกระบวนการในฝ่ายนิติบัญญัตินั้นเป็นกระบวนการที่ค่อนข้างใช้ระยะเวลาค่อนข้างนานจึงเป็นที่มาครับที่รัฐธรรมนูญได้เปิดช่องพิเศษเอาไว้ให้ฝ่ายบริหารในมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สอง ช่องทางพิเศษนี้ให้อำนาจฝ่ายบริหารในการตรากฎหมายขึ้นมาบังคับใช้ไปพลางก่อนโดยไม่ต้องฝ่ายนิติบัญญัติ ซึ่งกฎหมายลักษณะนี้ครับเรียกว่าพระราชกำหนดนั่นเอง แต่เนื่องจากเป็นช่องทางพิเศษครับรัฐธรรมนูญจึงได้มีการบัญญัติเอาไว้ว่าจะต้องใช้ช่องทางนี้ในกรณีที่มีเหตุจำเป็นที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้เท่านั้นและต้องเป็นกรณีเร่งด่วนด้วยนะครับ นี่จึงเป็นที่มาครับที่รัฐธรรมนูญจะต้องตั้งเงื่อนไขผูกมัดไว้เพิ่มเติมอีกว่าเมื่อใดก็ตามที่คณะรัฐมนตรีได้หยิบใช้ช่องทางพิเศษนี้คณะรัฐมนตรีจะต้องรีบนำเสนอพระราชกำหนดเข้าสู่กระบวนการของรัฐสภาโดยเร็ว และถ้าหากเป็นอยู่นอกสมัยการประชุมสภาก็ต้องรีบดำเนินการให้มีการจัดประชุมสภาวิสามัญเพื่อนำเสนอร่างพระราชกำหนดเข้าสู่สภาโดยเร็วเช่นกันครับ มาถึงจุดนี้ครับทุกท่าน ผมอยากให้ทุกท่านช่วยกันคิดครับ ว่าที่ผ่านมาในช่วงวิกฤตโควิดช่วงที่สภาผู้แทนราษฎรของพวกเรา อยู่นอกสมัยการประชุมสภา ทำไมพวกเราผู้แทนราษฎรจึงไม่สามารถทำหน้าที่ของผู้แทนได้อย่างเต็มที่ ทำไมพวกเราถึงไม่สามารถทำหน้าที่ในกรรมาธิการและลงมติ ในที่ประชุมกรรมาธิการเพื่อรับรองรายงานการประชุมในการเอาไปติดตามกับหน่วยงานอื่นๆต่อ แทนพี่น้องประชาชนได้แน่นอนครับไม่ได้เป็นความผิดของพระราชกำหนดฉบับนี้เพราะหลักการแบ่งแยกอำนาจ เขาได้ทำถูกต้องแล้วว่าพระราชกำหนดไม่สามารถใช้บังคับกับฝ่ายบริหารและไอ้ฝ่ายนิติบัญญัติและฝ่ายตุลาการได้ครับ แต่ผมอยากถามพวกเราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนครับ ในฐานะฝ่ายนิติบัญญัติถ้าเราร่วมมือร่วมใจกันทั้งสภา เราจะเปิดประชุมวิสามัญแล้วแก้ไขข้อบังคับหรือกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้เราทำหน้าที่ได้ในวิกฤตโควิดไม่ได้จริงๆหรอครับ ผมไม่เชื่อแบบนั้นครับ สิ่งที่ผมรู้สึกและคิด ก็เพราะว่ารัฐสภาแห่งนี้เสียงข้างมากของสภาแห่งนี้กำลังตกอยู่ใต้อำนาจครอบงำของกลุ่มบุคคลบางกลุ่มใช่หรือไม่ กลุ่มบุคคลที่ได้ถือสวิตช์สวเอาไว้ในมือครับ กลุ่มบุคคลที่คุมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรได้แต่ไม่เคยกุมหัวใจของประชาชน เพื่อไม่ให้เป็นการอภิปรายอย่างเลื่อนลอยและกล่าวหาเกินไปครับผมจะขอยกกรณีเปรียบเทียบกับในกับในกรณีของต่างประเทศเพื่อชี้ให้เห็นว่าพระราชกำหนดฉบับนี้เป็นผลผลิต จากกลุ่มบุคคลที่ไม่ยึดโยงกับประชาชนอย่างไรครับ ในกรณีแรกครับคือกรณีของสหราชอาณาจักรประเทศที่มีระบอบการปกครองและมีระบบรัฐสภาคล้ายคลึงกับบ้านเรา จุดเริ่มต้นวิกฤตโควิดอย่างเป็นทางการของสหราชอาณาจักรคือในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันที่นายกรัฐมนตรีบอริส จอห์นสันประกาศมาตรการปิดเมือง หลังจากนั้นเพียงหนึ่งสัปดาห์ครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสาม เซอร์ลินซีย์ ฮอยล์ประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหราชอาณาจักรลุกขึ้นมาส่งสารครับที่มีความยาว หนึ่งพันห้าร้อย คำหรือ สาม หน้ากระดาษส่งถึงเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกคนครับเพื่อให้คำมั่นสัญญาให้ความเชื่อมั่นว่าเขาจะใช้ความสามารถทุกอย่างที่เขามีภายใต้อำนาจของประธานสภาผู้แทนราษฎรในการผลักดันให้สภาของสหราชอาณาจักรครับสามารถดำเนินการประชุมแบบออนไลน์ได้แล้วเดินหน้างานผู้แทนราษฎรได้เพื่อตรวจสอบถ่วงดุลรัฐบาลและในวันเดียวกันนี้ครับคือวันที่นายบอริสจอห์นสันได้ถูกตรวจพบว่าติดเชื้อโควิดเข้าให้แล้วสถานการณ์ของสหราชอาณาจักรในวันนั้นย่ำแย่มากนะครับ จนในวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเพียง ยี่สิบ วันเท่านั้นนะครับไม่ถึง หนึ่ง เดือน หลังจากการส่งสารของเซอร์ลินซีย์ ฮอยล์ รัฐสภาแห่งสหราชอาณาจักรได้ออกมาตรการการประชุมสภาแบบผสมผสานหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า Hybrid Proceedings ได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของรัฐสภาแห่งสหราชอาณาจักร และผลลัพธ์จากการดำเนินงานอย่างเต็มวงรอบนาฬิกาของเจ้าหน้าที่สภาทุกคนครับที่เซอร์ลินซีย์ ฮอยล์ลุกขึ้นมาชื่นชม ทำให้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ สภาผู้แทนราษฎรสหราชอาณาจักรลงมติเป็นเอกฉันท์นะครับด้วยความร่วมแรงร่วมใจกันทั้งผู้ทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลเพื่อผ่านข้อบังคับการประชุมสภาแบบผสมผสานนี้ จนทำให้ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับสภาผู้แทนราษฎรแห่งสหราชอาณาจักรสามารถดำเนินการประชุมแล้วตั้งกระทู้ถามต่อนายกรัฐมนตรีผ่านการประชุมแบบออนไลน์ได้ตามที่ภาพที่ทุกท่านเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับคือนายกกำลังโต้ตอบกับทีวีที่ถ่ายทอดสัญญาณมาจากสสที่อยู่ห่างไกล นี่แหละครับคือรัฐสภาที่ทำหน้าที่ผู้แทนราษฎร นี่แหละครับคือหน้าที่ของรัฐสภาที่ต้องกำกับถ่วงดุลรัฐบาล นี่แหละครับคือรัฐสภา ที่รัฐบาลจะต้องบริหารประเทศภายใต้ความไว้วางใจของที่นี่ นี่คือรัฐสภาที่ทำเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของพี่น้องประชาชนครับ แล้วนอกเหนือจากกรณีของสหราชอาณาจักรแล้วยังมีรัฐสภาอีกกว่า ยี่สิบ ประเทศครับเช่นเบลเยียมคองโกโมนาโกยูเครนนิวซีแลนด์หรือแม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนของเราคือฟิลิปปินส์ ที่ปัจจุบันเขาสามารถจัดประชุมสภาออนไลน์กันได้หมดแล้วครับ แล้วสามารถโหวตออนไลน์ได้ด้วยนะครับไม่ต้องใช้เทคโนโลยีอะไรล้ำหน้าเลยฮะแค่แก้กฎหมายง่ายๆยกมือแสดงตนที่หน้ากล้องเพื่อโหวตออนไลน์ แล้วจากผลสำรวจของ ไอ พี ยู ครับหรือสหภาพรัฐสภาระหว่างประเทศ พบอีกว่ามีประมาณอีกสิบประเทศครับอย่างเช่นแคนาดาโครเอเชียอาร์เมเนียและอาร์เจนตินา ที่มีแผนจะแค่แก้ไขข้อกฎหมายหรือข้อบังคับการประชุมสภาที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สามารถประชุมสภาแบบออนไลน์และทำหน้าที่ผู้แทนได้ในช่วงวิกฤตโควิดนี้ครับ ทีนี้ผมอยากให้ทุกท่านหันมาดูสิ่งที่รัฐบาลไทยทำกันครับหรือรัฐสภาไทยทำกัน รัฐบาลที่คุมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรรัฐบาลที่สามารถเรียกให้มีการเปิดประชุมวิสามัญได้ในช่วงที่ผ่านมาเพื่อผ่านพระราชกำหนดทุกอย่างเนี่ยเปลี่ยนเป็นการผ่านเป็นร่างพระราชบัญญัติแบบสามวาระรวดได้ไม่ยาก แต่เพราะอะไร พวกเขาถึงเลือกใช้วิธีนี้ครับผมอยากตั้งคำถามกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับทำไมเขาต้องตราเป็นพระราชกำหนดมีเหตุความจำเป็นรีบด่วน ตามบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญจริงหรือไม่ ถ้าไม่เพราะเหตุใดเขาถึงจงใจเลี่ยงสภาผู้แทนราษฎรครับ และอะไรที่คนไทยจะต้องสูญเสียไปจากการดำเนินงานแบบนี้ของฝั่งรัฐบาล เริ่มจากประเด็นแรกก่อนครับคือทำไมเขาจะต้องตราเป็นพระราชกำหนดมีเหตุจำเป็นรีบด่วนจริงหรือไม่ ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ประเทศไทยก็มีกฎหมายว่าด้วยการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์บังคับใช้อยู่แล้วนะครับ หากเราพิจารณา ตามหมายเหตุแนบท้ายของพระราชกำหนดฉบับนี้ ที่รัฐบาลได้อ้างถึงเหตุผลความจำเป็นรีบด่วนเอาไว้สองประการหลักๆครับนั่นก็คือประการแรกในเรื่องของข้อจำกัดด้านสถานที่อยู่ของผู้ร่วมประชุมที่จะต้องอยู่ภายในราชอาณาจักรไทยทั้งหมด สิ่งที่ถูกปรับแก้ไขในพระราชกำหนดฉบับนี้ก็คือการเข้าไปยกเลิก ข้อจำกัดตรงนี้ให้ให้ผู้ร่วมประชุมสามารถประชุมจากต่างประเทศได้ ข้อจำกัดข้อที่สองครับก็คือข้อจำกัดในเรื่องของจำนวนผู้เข้าร่วมประชุม แบบออนไลน์ที่แต่เดิมจะต้องมีหนึ่งในสามขององค์ประชุม พระราชกำหนดฉบับนี้ก็เข้าไปยกเลิกข้อจำกัดโดยไม่กำหนดจำนวนผู้เข้าร่วมประชุมขั้นต่ำให้ และนอกเหนือจากประเด็นที่เข้าไปแก้ไขแล้วเราจะต้องพิจารณาจากกลุ่มคนที่ได้รับผลกระทบจากการตราพระราชกำหนดฉบับนี้ด้วยครับซึ่งสามารถแบ่งออกเป็นสองกลุ่มหลักๆครับนั่นก็คือในส่วนของภาครัฐและภาคเอกชน ผมเชื่อว่าทุกท่านในห้องประชุมแห่งนี้และประชาชนที่อยู่ทางบ้าน คิดเหมือนผมครับว่าในกรณีประเด็นของสถานที่อยู่ไม่มีความจำเป็นใดๆเลยในตอนนี้เพราะในสถานการณ์โควิดทุกประเทศปิดประเทศกันหมดครับพวกเราไม่สามารถเดินทางไปไหนมาไหน ไปต่างประเทศได้อยู่แล้วดังนั้นเหลืออยู่แค่กรณีเดียวครับที่รัฐบาลกล่าวอ้างในการตราพระราชกำหนดฉบับนี้คือเรื่องของจำนวนผู้ร่วมประชุมผมจะขอแบ่งการพิจารณาออกเป็นสองส่วนครับคือความจำเป็นต่อภาครัฐและภาคเอกชน โดยหยิบยกข้อมูล ก่อนที่จะมีการตราพระราชกำหนดฉบับนี้คือวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อนที่พระราชกำหนดฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้ เอาข้อมูลก่อนวันที่ สิบเก้า นี้มาอธิบายคัดค้านเหตุผลความจำเป็นในส่วนของภาครัฐ และใช้ข้อมูลที่พวกเราไปสืบค้นมาหลังจากวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นข้อมูลคัดค้านเหตุผลความจำเป็นในส่วนของภาคเอกชน จากข้อมูลที่เราไปสืบค้นมาทั้งหมดครับเราพบว่าการประชุมครม.สามารถดำเนินงานมาได้ปกติก่อนที่จะมีพระราชกำหนดฉบับนี้มีหนำซ้ำส่วนราชการอื่นๆเกือบทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานคณะกรรมการโรคติดต่อที่มีผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆเป็นประธาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่จัดประชุมเพื่อเตรียมรับมือกับปัญหาวิกฤตโควิด ทุกส่วนราชการที่ผมกล่าวมานี้สามารถจัดประชุมตามที่กฎหมายกำหนดได้อยู่แล้วครับโดยไม่ต้องอาศัยพระราชกำหนดฉบับนี้เลย และหลายส่วนราชการที่ผมกล่าวมานี้สามารถจัดประชุมแบบออนไลน์ตามที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับโดยอาศัยกฎหมายฉบับก่อนหน้านี้โดยไม่ได้ใช้พระราชกำหนดฉบับนี้ ดังนั้นครับ และนอกเหนือจากส่วนราชการแล้วยังมีในส่วนของท่าทีของ ทางฝั่งของพรรคการเมืองด้วยครับพวกเราชาวพรรคก้าวไกลครับในวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับพวกเราได้ลงมติและเรียกร้องให้สภาแห่งนี้เรียกเปิดประชุมสภาวิสามัญ เพื่อเร่งแก้ไขข้อบังคับการประชุมสภาและกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อทำให้สภาสามารถเดินหน้าหน้าที่ผู้แทนราษฎรได้และเรายังยื่นเรื่องเกี่ยวกับการเร่งพิจารณาพระราชบัญญัติโอนงบ หกสิบสาม เพื่อให้เงินงบประมาณตกถึงไม้ถึงมือพี่น้องประชาชนมากที่สุดขณะนั้นประเทศไทยมีจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงมาจากร้อยกว่ารายเหลือแค่สามสิบแปดรายแล้วนะครับแต่ต่อมาเพียงหนึ่งสัปดาห์เศษเท่านั้นเองครับท่านประธาน ที่ข้อเรียกร้องของพวกเรากลับถูกแตะเบรกจากซีกฝั่งของรัฐบาล โดยให้เหตุผลว่าการเปิดประชุมวิสามัญไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนแต่อย่างใด มิหนำซ้ำยังมีการโยนคำถามกลับมาในสื่อมวลชนด้วยนะครับว่าถ้าเปิดสภาแล้วสสติดเชื้อขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ ขณะนั้นจำนวนผู้ติดเชื้อในประเทศไทยลดลงมาเหลือน้อยกว่าสามสิบรายแล้วนะครับท่านประธาน แล้วหันไปดูกับกรณีของสหราชอาณาจักรที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่ครับ สิ่งที่พวกเขาเลือกทำณวันนั้นที่เขามีจำนวนผู้ติดเชื้อหลายร้อยรายสูงเป็นอันดับต้นๆในทวีปยุโรปสิ่งที่พวกเขาเลือกทำคืออะไรคือเปิดสภาทันทีใช่ไหม ดังนั้นครับไม่ว่าข้อมูลการจัดประชุมของส่วนราชการก็ตามทีที่ผมชี้ให้เห็นแล้วว่าไม่มีเหตุผลความจำเป็นในการตราพระราชกำหนดฉบับนี้ไม่ว่าจะเป็นท่าทีจากซีกฝั่งพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลก็ตามที่บอกว่าการประชุมสภาวิสามัญไม่มีความจำเป็นรีบด่วน ผมสามารถสรุปได้แล้วว่าถ้ารัฐบาลมีเหตุผลความจำเป็นจริงๆเหลืออยู่ฝั่งเดียวก็คือฝั่งภาคเอกชน เราลองมาดูกันครับว่าเอกชนมีเหตุผลความจำเป็นรีบด่วนจริงหรือไม่ จากข้อมูลหลังวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พวกเราไปค้นข้อมูลมาจากตลาดหลักทรัพย์ครับ พบว่ามีเพียงแค่น้อยกว่า สิบ บริษัทไม่ถึง สิบ บริษัทดีครับที่จัดประชุมใหญ่สามัญผู้ถือหุ้นประจำปีในช่วงนี้แบบออนไลน์และมีแค่ประมาณ สองถึงสาม บริษัทเท่านั้นนะครับที่ในรายงานการประชุมมีการอ้างถึงพระราชกำหนดฉบับนี้ที่เหลือเขาเป็นบริษัทที่จัดประชุมออนไลน์มาอยู่แล้วครับก่อนหน้านี้ และนอกจากนั้นครับมีกว่า สองร้อยเจ็ดสิบ บริษัทที่ประกาศเลื่อนการประชุมออกไปแบบไม่มีกำหนดและอีกประมาณ เก้าสิบ บริษัทครับที่จัดประชุมผู้ถือหุ้นแบบออฟไลน์ จากข้อมูลทั้งหมดที่ผมได้แสดงอยู่ตรงนี้ครับผมเชื่อว่าผมสามารถโน้มน้าวให้เพื่อนสมาชิกเห็นได้ว่าผลสัมฤทธิ์ของกฎหมายฉบับนี้ไม่มีเลย ผมต้องขอเน้นย้ำนะครับว่าผลสัมฤทธิ์ในช่วงวิกฤตช่วงรีบด่วนตรงนี้ที่รัฐบาลอ้างเหตุแห่งความจำเป็นรีบด่วนในการตราเป็นพระราชกำหนดพวกเรายังยืนยันครับว่าพวกเราเห็นด้วยที่ประเทศไทยจะมีกฎหมายว่าด้วยการประชุมผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์มาบังคับใช้แต่เหตุแห่งความจำเป็นรีบด่วนนั้นไม่มีตามที่ผมได้แสดงข้อมูลไปก่อนหน้านี้ครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าที่ผ่านมา รัฐบาลหรือเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเลือกใช้วิธีการตามกระบวนการปกติจะดีกว่าไหมถ้าที่ผ่านมาฝั่งรัฐบาลเรียกเปิดประชุมสภาสมัยวิสามัญทันทีแล้วตรากฎหมายฉบับนี้ออกมาเป็นพระราชบัญญัติจะดีกว่าไหมถ้าถูกตราเป็นพระราชบัญญัติแล้ว สภาผู้แทนราษฎรของพวกเรามีสิทธิ์มีเสียงในการให้ความเห็นเพื่อตรากฎหมายฉบับนี้ให้มีผลบังคับใช้กับทุกฝ่ายรวมถึงศาลและรัฐสภาอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ด้วย มาถึงจุดนี้ครับผมเชื่อว่าทุกท่านน่าจะคล้อยตามเหตุผลที่ผมให้ไว้ แล้วอะไรล่ะในเมื่อเขาไม่มีเหตุจำเป็นรีบด่วนทำไมเขาจึงจงใจหลีกเลี่ยงสภาผู้แทนราษฎร และอะไรครับที่คนไทยต้องสูญเสียไปจากการดำเนินการแบบนี้ของรัฐบาล ทุกท่านครับผมเชื่อว่าทุกท่านในที่ประชุมแห่งนี้ มีหัวจิตหัวใจเช่นเดียวกับผม ผมเชื่อว่าทุกท่าน มีความรู้สึกร่วมกับพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกับผมว่า สามสิบแปด วันนับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เราเปิดประชุมสภาวันแรกแห่งนี้ ทุกท่านรู้สึกโกรธครับ เพราะว่าเป็นยี่สิบเป็น สามสิบแปด วัน ที่เป็นความสูญเสียของพี่น้องประชาชน เป็น สามสิบแปด วันครับที่ผมโกรธว่าพรรคร่วมฝ่ายค้านเสนอให้มีการเปิดประชุมสภาวิสามัญแต่รัฐบาลเพิกเฉย เป็น สามสิบแปด วันครับที่จำนวนเม็ดเงิน หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านบาททยอยถูกใช้ออกไปเพราะพระราชกำหนดมีผลบังคับใช้แล้ว แต่ไม่ได้รับการตรวจสอบจากสภาผู้แทนราษฎร คือ สามสิบแปด วันครับที่ผมได้ยินจากสมาชิกร่วมพรรคของผมลุกขึ้นมาอภิปรายว่าตัวการันเพียงแค่หนึ่งตัวมีมูลค่าเท่ากับ เก้าสิบหก ล้านบาทเพราะรัฐบาลไม่เคยให้รายละเอียดอะไรในแผ่นกระดาษพระราชกำหนดกู้เงินหนึ่งล้านล้านบาทเลย เป็นผมเป็น สามสิบแปด วันที่ผมรู้สึกโกรธครับว่าเพื่อนร่วมพรรคของผมลุกขึ้นมาอภิปรายว่าเม็ดเงินหนึ่งล้านล้านบาทนี้ไม่เคยตกสู่ถึงมือท้องถิ่น เป็น สามสิบแปด วันที่เพื่อนร่วมพรรคของผมลุกขึ้นมาพูดว่า นโยบายของรัฐบาลไม่เคยตกถึงมือ เอส เอ็ม อี ตัวเล็กตัวน้อยแต่ไปตกอยู่กับนายทุนและนายธนาคารเพราะเหตุแห่งความจงใจเลือกใช้นโยบายแบบนี้ของรัฐบาล เป็น สามสิบแปด วันที่รัฐบาลซึ่งไม่ยึดโยงกับประชาชนไม่เคยให้ความสำคัญกับระบบรัฐสภา จงใจหลีกเลี่ยงรัฐสภาไม่ปฏิบัติตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญที่กำหนดว่าจะต้องรีบเปิดประชุมสภาวิสามัญเพื่อนำร่างพระราชกำหนดเข้าสู่สภาโดยเร็ว และนี่เป็น สามสิบแปด วันที่ผมโกรธที่สุดที่รัฐบาลลุกขึ้นมาประกาศว่า ประเทศไทยได้รับชัยชนะแล้วในขณะที่ประชาชนไทยกำลังพ่ายแพ้อยู่ทุกวี่ทุกวัน ทุกท่านครับอยากให้ตั้งคำถามไปพร้อมๆกับผม ทุกท่านคิดว่า สามสิบแปด วันนี้ที่สภาไม่เปิดเป็นความสูญเสียของพี่น้องประชาชนจริงๆใช่หรือไม่ทุกท่านคิดว่า สามสิบแปด วันนี้ เป็นช่วงเวลาที่สภาผู้แทนราษฎรของเราไม่ได้ทำหน้าที่สภาผู้แทนราษฎรอย่างเต็มที่ใช่หรือไม่เพราะอะไรครับ เพราะนี่คือ สามสิบแปด วัน ที่มีเหตุความไม่แน่นอนทางการเมืองขึ้นมาใช่หรือเปล่า เพราะนี่คือ สามสิบแปด วันที่มีข่าวหลุดออกมาว่ามีการสลับตัวหัวหน้าพรรคของพรรคการเมืองบางพรรคเพราะนี่คือ สามสิบแปด วันใช่ไหมที่เกิดการเจรจาต่อรองผลประโยชน์ทางการเมืองมหาศาลตามที่เพื่อนสมาชิกคุณพิจารณ์ของผมได้ลุกขึ้นอภิปรายมาก่อนหน้านี้ เพราะนี่ใช่ไหมครับคือเหตุผลที่แท้จริงที่เขาไม่ยอมเปิดสภาผู้แทนราษฎรเพราะยังต่อรองผลประโยชน์กันไม่จบ ทุกท่านครับ สุดท้ายจากเหตุทั้งหมดทั้งมวลที่ผมได้กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้ เป็นพฤติการที่บิดเบี้ยวในการตรากฎหมายออกมาของฟากฝั่งรัฐบาล ไม่ว่าจะเป็นกรณีขาดเหตุแห่งความจำเป็นในการตราเป็นพระราชกำหนด การจงใจละเลยบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญไม่ยอมรีบเปิดสภาและนำพระราชกำหนดเข้าสู่สภาโดยเร็วก็ตาม หรือแม้แต่ความไม่ให้ความสำคัญกับสภาผู้แทนราษฎรครับทั้งๆที่มีเสียงข้างมากเรียกเปิดสภาและตราเป็นพระราชบัญญัติได้ทันที จากสามเหตุหลักตรงนี้ครับที่ทำให้พวกเราพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่สามารถสนับสนุนพระราชกำหนดฉบับนี้ได้ครับขอบคุณครับ